ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมดีๆนะคะโดยสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะนะคะใต้ทะเลเกาะล้านเกาะสากนะคะรณรงค์เก็บขยะบริเวณหาดตะแหวนด้วยนะคะแล้วก็ชายหาดเมืองพัทยาค่ะจะจัดขึ้นเนี่ยนะคะในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเริ่มกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเลยค่ะไปจนถึง สิบหกนาฬิกาเพื่อที่จะกระตุ้นจิตสำนึกประชาชนในพื้นที่ค่ะให้รักชายหาดแล้วก็ทะเลให้มากขึ้นนะคะโดยจะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกค่ะปกติเนี่ยจะจัดกันทุกๆวันเสาร์ที่สามของเดือนกันยายนของทุกปีนะคะโดยในปีนี้เนี่ยตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยได้เข้าร่วมเป็นหน่วยงานหลักของ International Coastal Cleanup นะคะในการประสานรวบรวมข้อมูลการเก็บขยะชายหาดในประเทศเป็นประจำทุกปีพร้อมกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเก็บข้อมูลและพัฒนาบุคลากรให้สามารถเก็บข้อมูลขยะชายหาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด The Power การรวมตัวของอาสาสมัครที่รักทะเลในรูปแบบของ Check in Thailand ค่ะเพื่อที่จะแสดงว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเก็บขยะชายหาดสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สนใจสามารถสมัครร่วมกิจกรรมและขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่สำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ถึง สอง นะคะหรือว่าหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี อาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ อืมไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะนักดำน้ำทั้งหลายลงไปแล้วปุ๊บเจอขยะก็เก็บกันขึ้นมาด้วยละกัน
ใช่ค่ะช่วยกันลดมลพิษทางทะเลนะคะ
ค่ะ